จริงๆเริ่มต้นจากแฟนชอบกิน
ครับ
เอขี้เกียจไปหาแล้วค่ะขี้เกียจหาซื้อเอาซื้อไปเลี้ยงให้กินเลยดีกว่าโอ้โหกินอนาคต
<laughs> มัน ครับ ก็จะเอาพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ให้ได้สักห้าสิบเจ็ดสิบบ่อก่อน
อ๋อครับผมเยี่ยมครับเยี่ยมครับก็มีเป้าหมายอยู่เนาะเราทำแบบนี้คือจะมีสิทธิ์ไหลตรงนี้ปุ๊บอาจจะไหลลงเข้าไปในบ่อได้ถ้าฝนตกแรงๆนะครับประมาณนั้นก็เข้าไปปุ๊บมันจะเกิดกลิ่นแล้วหนูจะขนร่วงแล้วก็จะเป็นหวัดเป็นไอตามมาถ้าถ้าถ้าบ่อชื้นนะคือแฟนบอกว่าเราชอบกินหนูมากจริงหรือเปล่าครับ
หนูย่างกินคนเดียวได้สี่ตัวห้าตัวกิน
ฟาร์มหนูพุกใหญ่ชัยภูมิอำเภอบ้านแท่นสวัสดีครับวันนี้นะครับผมก็อยู่ที่จังหวัดอ่างทองนะครับวันนี้ก็รู้สึกตื่นเต้นมากครับที่ได้มาส่งหนูที่นี่ครับเพราะว่าที่นี่จะแปลกมากๆนะครับปกติเคยไปส่งหนูที่บ้านจัดสรรก็อยู่ข้างๆบ้านอะไรเงี้ยครับก็พอดูได้ว่ามีพื้นที่เลี้ยงแต่ตอนนี้ครับดูครับวันนี้ผมมาส่งหนูบ้านหลังนี้ครับนี่นะครับบ้านหลังนี้ก็คือคือแทบไม่มีพื้นที่นะครับแต่ว่าเขาก็สามารถเลี้ยงหนูได้ครับเดี๋ยวผมพาไปดูบ่อเลี้ยงหนูเขาอยู่ไหนครับครับบ้านหลังนี้ก็อ่าบ้านประมาณสามชั้นปกติเขาก็ปล่อยให้เช่านะครับเดือนละห้าพันนี่ครับโอ้ใหญ่มากครับเนี่ยนะครับกว้างมากเลยครับแต่ตอนนี้ก็คือคนเช่าก็คืออ่าได้ที่เช่าใหม่แล้วเขาก็ไปอยู่ใกล้ๆพื้นที่ทำงานนะครับโอเคนะครับผมยังอยากได้เลยครับเนี่ยนี่ฮะพื้นที่นี้บ้านประมาณสามชั้นนะครับมีประมาณสี่ห้าห้องนอนอยู่ข้างบนครับนี่ใหญ่มากครับเป็นอาคารพาณิชย์ไปเลยครับนี่นี่ฮะแต่ว่าเดี๋ยวผมพาไปดูนะครับบ่อเลี้ยงหนูเขาอยู่ที่ไหนนะครับนี่ฮะอันนี้ก็เดินมารอบข้างครับข้างๆบ้านกำแพงบ้านนะครับนี่ครับกำแพงบ้านนี่ฮะกำแพงบ้านครับนี่ฮะเดินมาแล้วครับนี่ครับที่ที่เลี้ยงหนูนะครับอยู่ฝั่งนี้ครับเดี๋ยวเราไปสัมภาษณ์กับเจ้าของบ้านนิดนึงครับสวัสดีครับชื่ออะไรครับผมชื่ออะไรเราอ่ะ <laughs> ไม่พูด <laughs> โอเคนะครับนี่ครับมาเจอครับคนเลี้ยงหนูครับตอนนี้คือถ้าไม่บ้าเลี้ยงไม่ได้นะครับ <laughs> สวัสดีครับชื่ออะไรครับผม
ชื่อตีครับ
ชื่อน้องตีครับน้องตีครับที่นี่อยู่ไหนครับน้องตี
เอ่ออ่างทองครับผม
อยู่อ่างทองอยู่ตำบลอำเภออะไรครับ
อำเภอเมือง
เอาเอาเริ่มต้นเอาเริ่มต้นอยู่ซอยไหนอะไรยังไงครับผม
ตำบลบ้านอิฐ ซอยอยู่ข้างๆโรงเรียนที่เขาเรียกกันแถวบ้านก็โรงเรียนอปวนะครับ
โรงเรียนอปวอยู่ข้างโรงเรียนอปวนะครับอ่ะตำบลอะไรครับผม
ครับ ตำบลบ้านอิฐครับ
ตำบลบ้านอิฐอำเภอครับผม
อำเภอเมืองครับ
อำเภอเมือง จังหวัดอ่างทอง
ครับผม
ห่างจากตัวเมืองอ่างทองกี่กิโลครับเนี่ย
สามโล
ประมาณสามโลโอ้โหแบบอยู่ติดติดมากเลยครับ คิดยังไงถึงอยากเลี้ยงหนูครับ เริ่มต้นเนี่ยฮะ
ครับ เริ่มต้น
ครับ
แฟนผมเป็นคนชอบกินด้วยแล้วผมก็ อยากหารายได้เสริมแบบ
อ๋อ
หาเงินลงทุนรอบหนึ่งแล้วก็
ครับ
เหมือนได้ดอกเบี้ยจากลูกมัน
อ๋อนี่คือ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 การคำนวณคือ
เรื่อยๆเรื่อย
หาอาชีพเสริมจริงๆเริ่มต้นจากแฟนชอบกิน
ๆครับ
เออขี้เกียจไปหาแล้วค่ะขี้เกียจหาซื้อเอาซื้อไปเลี้ยงให้กินเลยดีกว่าโอ้โหกินขนาดนี้เลยนะครับ
<laughs> ครับ
แบบนี้ครับโอ้โหถือว่ากินเยอะมากครับถ้ากินขนาดนี้นะฮะอ่า แล้วก็คือเราเลี้ยงไว้กินด้วย แล้วก็สามารถเป็นอาชีพเสริมได้ด้วยใช่ไหมครับ
ครับ
อืมครับผม แล้วคิดยังไงถึงมาเลี้ยงหลังบ้านแบบนี้ครับ
อืม อีกอย่างหนึ่งพูดตรงๆเราไม่มีพื้นที่
ไม่มีพื้นที่ครับ บ้านหลังนี้โอ้ผมมาดูแล้วผมเดินเข้ามาตอนแรกผมมาจอดรถว่าเลี้ยงหนูตรงนี้ ผมยังงงเลี้ยงที่ไหนได้ครับมาดูข้างหน้าบ้านจริงๆบ้านหลังนี้คือปล่อยให้เช่าฮะตอนแรกครับ
ใช่ครับ
เดือนเท่าไหร่ครับเนี่ย
เดือนละห้าพันบาท
เดือนละห้าพันคือแบบ โอเคครับ ก็อันนี้ก็จะเป็นระบบน้ำนะครับ ระบบน้ำครับ ก็อันนี้ก็เป็นต่อท่อท่อดินน้ำวิธีการทำทำไงครับพี่ เนี่ย
ครับ
อันนี้ต่อน้ำต่อระบบน้ำต่อท่อน้ำประปาใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
เอาไว้เดนเดนไอ
พวกขี้พวก
พวกขี้อะไรที่มันลงมาใช่เศษลงมา
เศษ
อืมโอเคครับระบบน้ำก็ต่อไปทำเองไหมครับนี่หรือว่าช่างทำให้
ให้ช่างทำให้ครับ
อ๋อ เราเป็นคนบอกเขาใช่ไหม
ใช่ครับ
โอเคครับนี่ครับ อันนี้คือเป็นบ่อกลางแจ้งจริงจังนะครับ นี่ แต่ว่าจริง ๆ มันไม่ได้ไม่ได้แดดทั้งวันเนาะช่วงบ่ายน่าจะร่มเพราะว่าเนี่ยมันมีที่ร่มเยอะๆข้างๆ แต่ว่าแดดเช้านิดหน่อยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
โอเคครับ นี่พาผมเดินไปดูฝั่งนู้นนะครับ นี่ครับ อันนี้เป็นบริเวณหลังบ้านนะครับ โอเค นี่ฮะ ก็ถือว่าโอเคนะครับ นี่ อันนี้คือเป็นที่เลี้ยง ต่อไปคิดว่าจะขยายไปทางไหนอีกครับเนี่ย คิดว่าจะเลี้ยงประมาณกี่บ่อครับเนี่ย อนาคต
ก็จะเอาพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ให้ได้สัก ห้าสิบเจ็ดสิบบ่อก่อน
อ๋อ ครับผม เยี่ยมครับ เยี่ยมครับ ก็มีเป้าหมายอยู่เนาะ โอเคครับ ถ้ามีคนสนใจครับ อยากจะมาเรียนรู้เรื่องหนู อยากจะมาชมหนูที่นี่สามารถเข้ามาชมได้ไหมครับ
ได้ครับ
อยู่นี่อยู่ที่ไหนครับ อีกรอบครับผม
เอ่ออยู่จังหวัดอ่างทอง
จังหวัดอ่างทองครับเริ่มต้นตั้งแต่หมู่บ้านก่อนครับ
อำเภอเมือง อ๋อหมู่บ้านตำบลบ้านอิฐครับ
ตำบลบ้านอิฐนะครับ
ครับ
อยู่ข้างโรงเรียนอะไรนะครับ
อปวครับ
อปวนี่ครับ เห็นหลังคาแล้วครับนี่อปวอยู่ข้างนี้นะครับ ครับ เข้ามาทางคลองใช่ไหมครับเนาะ
ครับใช่ครับ
ครับ ครับ โอเค ตำบลบ้านอิฐนะครับ อ่าอำเภอเมืองนะครับ จังหวัดอ่างทองครับ ขอเบอร์โทรหน่อยครับ
ศูนย์หกสอง
ศูนย์หกสองครับ
สามห้าสาม
สามห้าสามครับ
ศูนย์หนึ่งห้าศูนย์
ศูนย์หนึ่งห้าศูนย์ครับ แล้วบ้านหลังนี้จะปล่อยเช่าต่อไหมครับเนี่ย
น่าจะไม่นะ
น่าจะไม่แล้วใช่ไหมครับ เอาไว้เลี้ยงหนูครับ
ครับ
ไปไปมาก็ขยายหนูเข้าไปในบ้าน สองสามชั้น <laughs> เหมือนเขาเลี้ยงปูไง โอเคครับ วันนี้ฟาร์มหนูพุกใหญ่ชัยภูมิอำเภอพระเทศกับน้องอะไรครับผม
ดีครับผม
น้องตีขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ นั่นโอ้โหพี่จับขึ้นมาฟังนี่ โอเคครับผมก็ มันถึงเมื่อกี้เราสัมภาษณ์ถึงไหนแล้ววะลืมละ <laughs> โอเคก็เดี๋ยว ตอนนี้พาพาผมดูในบ่อนะครับคือตอนนี้บ่อที่เราที่เราเลี้ยงนะตอนนี้ก็คือทั้งหมดอยู่ข้างหลังนี่คือยี่สิบกว่าบ่อเนาะยี่สิบบ่อนะตอนนี้ครับแล้วตอนนี้บ่อกลางแจ้งก็มีคิดยังไงถึงเลี้ยงบ่อกลางแจ้งครับตอนนี้
ผมเคยดูจาก YouTube มาด้วยว่ามีเลี้ยงได้ผมว่าผมก็น่าจะเลี้ยงได้เหมือนกัน
อ๋อลองเลยครับจัดกลางแจ้งเลยครับ
ครับลองเลยครับไม่ลองไม่รู้
<laughs> โหดมากเลยไม่ลองไปดูโอเคครับพาผมไปดูระบบน้ำบ่อนะครับนี่ฮะจริงๆก็ข้างทางข้างบ่อจริงๆก็คือผมเคยไปส่งหนูข้างบ้านนี่ครับอ้อมบ่อนี่ก็คือเลี้ยงหมดเลยฮะ
อืม
เลี้ยงหมดเลยแต่ว่าเราก็คือลองลองจากข้างหลังก่อนเนาะ
ครับ
สำเร็จก่อนเขาว่ากันครับก็ในการในการทำบ่อกลางแจ้งก็คืออ่ามีมีไม่เชิงผิดพลาดเราต้องแก้ไขนิดหน่อยแต่ว่าถ้าแก้ไขได้ก็แก้ไม่แก้ไขไม่ได้ก็ไม่เป็นไรครับ คือถ้าอยู่บ่อกลางแจ้งจริงครับในส่วนของฝาอ่าถ้าบ่อมีบ่าแบบนี้ครับให้เอาบ่าตัวนี้ คว่ำลงข้างล่าง
ครับ
แล้วก็ตัวนี้คว่ำลงถูกต้องแล้วครับแต่ตัวนี้ต้องคว่ำลงกรณีที่น้ำมันฝนตกสาดปุ๊บมันจะไหลบ่าออกมาข้างนอกใช่ไหมครับตอนนี้มันจะเป็นตัวรับมันจะเป็นตัวเล็กใช่ไหมครับมันจะเป็นเหมือนดอกเห็ด
อ่า
แล้วแล้วฝนก็จะไม่เข้าบ่อไม่เข้าบ่อครับน้ำก็จะมันก็จะไหลออกข้างนอกเลย นะครับแต่ถ้าเราทำแบบนี้คือจะมีสิทธิ์ไหลตรงนี้ปุ๊บอาจจะไหลลงเข้าไปในบ่อได้ถ้าฝนตกแรงๆ นะครับประมาณนั้นคือข้อเสียของฝนของน้ำในบ่อเยอะมันจะมีปัญหาป้าป่า อะไรจ๊ะ ถ้าเราเรียกว่าป่าป้าป่า
ให้แม่นู่นให้แม่
กรณีถ้า ถ้าฝนตกออกมาใช่ไหมพี่มันมันก็เข้าไปปุ๊บ มันจะเกิดกลิ่นแล้วหนูจะขนร่วงแล้วก็จะเป็นหวัดเป็นไอตามมาถ้าถ้าถ้าบ่อชื้นนะครับโอเคส่วนฝานี้ครับฝานี้ก็ถ้าเป็นกลางแยกทำแบบนี้ไม่ต้องเจาะรูก็ถือว่าโอเคครับแบบนี้นะครับเปิดปิดได้นะครับแต่ว่าฝานี้มันจะขนาดสี่มิลถ้าสี่มิลเนี่ยมันจะมีปัญหาคือ โดนฝนแล้วเปียกมันมันมันจะอ่อน อ่อนแล้วมันจะหักแนะนำให้เป็นหกมิลนะครับ
ครับ
นะครับแต่ถ้าหกมิลก็ได้ครับมันจะหนักแล้วก็มันจะมันมันจะแข็งแรงกว่านี้แต่ว่าสี่มิลวิธีการแก้ไขคือเอาไม้ไผ่ครับมามัดประมาณสองคู่หนึ่งสองคู่แล้วทำที่จับขึ้นไปมัดบนมัดล่างแล้วก็เป็นที่ระบายอากาศข้างบนได้ด้วย มันจะดีมากขึ้นครับเพราะยิ่งถ้าบ่อเราโล่งเนี่ยครับมันจะทำให้ ให้กลิ่นไม่มีมันมันมันจะระบายตลอดนะครับประมาณนั้นนะโอเคมาดูระบบน้ำครับนี่ระบบน้ำ ระบบน้ำก็โอเคมากครับอยู่ในในพื้นที่ต่ำเพราะว่า ถ้าต่ำแบบนี้แรงดันมันจะไม่สูงพอไม่สูงมันจะทำให้ให้น้ำมันไม่กระเด็นเข้าไปในบ่อนะครับโอเค
จะรู้ไหม
สวัสดีครับด้านนี้ครับผม <laughs> หันหน้าเนี่ย ตอนแฟนตอนแฟนจะเลี้ยงหนูอะครับรู้สึกยังไงครับผม
ตอนแรกหนูไม่เห็นด้วยเพราะว่า
ครับ
ตัวหนูเองหนูเคยเลี้ยงแต่แบบหนูแฮมสเตอร์ตัวเล็กๆใช่ไหมคะแล้วทีนี้แบบอันนี้มันตัวใหญ่แล้วหางมันแบบมันยาวแบบ
ครับ
หนูเคยแต่กินหนูไม่เคยเห็นว่าแบบมันเป็นตัวเป็นๆมันแบบนี้ก็เลยว่าแบบมันจะดีเหรอตอนแรกมันเคยลงมาประมาณหกตัว
เออ ครับ
แล้วทีนี้ก็คือเนี่ยเหลือมาแค่สองตัวเหลือมาบ้านเนี่ยแค่สองตัวตอนแรกเลี้ยงอยู่บ้านเพื่อนก็เลยว่าแล้วลงมาเยอะๆอย่างเงี้ยมันจะรอดหมดนี่ไหมตอนแรกก็ไม่เห็นด้วยกับมันแล้วแต่ว่ามันว่ามันทำได้ก็โอเคโอเคกับมัน
อ๋อ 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 โอเค แฟนมั่นใจว่าทำได้เราก็โอเค
ค่ะ
ไม่ได้ว่าอะไร
ค่ะ
คือแฟนบอกว่าเราชอบกินหนูมากจริงหรือเปล่าครับ
จริงค่ะ หนูย่างกินคนเดียวได้สี่ตัวห้าตัวกินได้หมด
<laughs> โอ้โหผมว่าถ้างั้นที่หนูตายมันไม่ใช่เพราะอะไรแล้วเราเอาไปย่างกินหรือเปล่าครับเนี่ย แอบไปย่างกินไหมเนี่ย
ทำไม่เป็นทำอะไรไม่เป็น
ทำไม่เป็น โอเค สวัสดีครับ คุณพ่อเลี้ยงหนูทำไงครับผมทำไมถึงให้พ่อเลี้ยงหนูครับผม
สวัสดีค่ะ
หนูกินหนูไหม โอ้โหน่ารักมากครับ อ่ะฝั่งนี้เป็นใครครับคุณยายหรือคุณแม่ครับผม
เป็นยาย
คุณยายครับ เอ่อหลานๆเลี้ยงหนูรู้สึกไงบ้างครับเนี่ย
ก็ไม่รู้สึกไงแล้วของหลานมันก็เลี้ยงแล้วแต่
เอ่อครับผมทำอะไรก็แล้วแต่เขาเนาะ
แล้วแต่เขา
นะครับเราเราคอยสนับสนุนคอยดูห่างๆ โอเคครับผม
ทำอะไรไม่เป็นแล้ว
ครับ
คลิปจบแล้วครับ กด subscribe ให้ด้วย
<chuckles>